สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาพบกับครูปุ๋ยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องอินเทอร์เน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ซึ่งในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ก็จะมีที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเรื่อง ความหมายอินเทอร์เน็ต การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต และข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ต นักเรียนรู้จักอินเทอร์เน็ตบ้างไหมคะ ถ้ายังเราไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตกันเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตคือ เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกัน และครอบคลุมไปทั่วโลก ทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น รวมทั้งยังเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ที่ช่วยในการเรียนการสอนและการดำเนินชีวิต ดังตัวอย่างในภาพ เป็นการทำธุรกรรมด้านการเงินในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ภาพที่ 2 ก็จะเป็นการรับส่งอีเมล หรือเรียกว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ภาพที่ 3 ก็จะเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ เช่น การแชท การส่งรูปภาพ การวิดีโอคอล การโทรหากันค่ะ ซึ่งเด็กๆจะได้ทราบถึงการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต สามารถทำได้โดยใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล โดยเว็บไซต์จะเป็นสื่อที่แสดงข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล เช่น ข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอ ที่มีความเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันไว้หลายๆหน้า ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ ด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ เช่น Google Chrome Microsoft Edge และ Firefox ค่ะ โดยมีการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตแบ่งออกเป็น 2 แบบดังนี้ แบบที่ 1 คือ การสืบค้นแบบ Index Directory เป็นการสืบข้อมูลจากหัวข้อต่างๆ ที่ได้มีการจัดเป็นหมวดหมู่ไว้แล้ว ดังภาพตัวอย่างข้างบนหน้าแรกของเว็บไซต์ Yahoo มีการจัดหมวดหมู่แต่ละหัวข้อต่างๆ มีเมล มี News มี สปอร์ต มี Entertainment หรืออื่นๆนะคะ ต่อไปแบบที่ 2 คือ การสืบค้นแบบ Search Engine เป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ต โดยระบุคำค้นเพื่อสืบค้นข้อมูลที่ต้องการ ดังรูปภาพตัวอย่างในกรอบสีแดงของเว็บไซต์ Yahoo จะระบุคำค้น ว่านักเรียนจะสืบค้นข้อมูลที่ต้องการได้อย่างไรนะคะ นอกจากนั้นอินเทอร์เน็ตยังมีประโยชน์ในการสืบค้นข้อมูลแบบ Search Engine มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 คือ เข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการในการสืบค้นข้อมูล เช่น www.google.com โดยพิมพ์ลงในช่องที่อยู่เว็บ ดังรูปภาพตัวอย่างก็จะมีกรอบสีแดงๆนะคะ www.google.com ก็จะเข้าไปอยู่ในกรอบสีแดงๆตามลูกศรค่ะ มาดูขั้นตอนที่ 2 กันนะคะ คือระบุคำค้นลงในช่องค้นหา เพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการ เช่นอาหารไทย แล้วคลิกที่ปุ่มค้นหาด้วย Google มาดูภาพตัวอย่างกันนะคะ ภาพตัวอย่างก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ แต่จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ Google นะคะ ก็จะพิมพ์คำว่าอาหารไทยลงไปนะคะ ตรงอาหารไทยนะคะ ตรงกรอบเสร็จแล้วให้นักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกตรงลูกศรสีแดงๆในกรอบสีแดง คลิกคำว่าปุ่มค้นหา Google ได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 3 คือ คลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการ ดังภาพตัวอย่างนักเรียนพิมพ์อาหารไทย เข้าไปก็จะเป็นเว็บอาหารไทย ขึ้นมาในเว็บไซต์ของ Google นักเรียนสามารถกดเลือกเว็บไซต์ที่ค้นหาข้อมูลเว็บต่างๆได้ มีทั้งขั้นตอนเว็บไซต์ สูตรอาหาร หรือวิธีการทำง่ายๆนะคะ นักเรียนต้องการเว็บไซต์ตัวไหน นักเรียนก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ นอกจากนั้นอินเทอร์เน็ตยังมีประโยชน์โดยใช้แบบข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่นมีดังนี้ ข้อที่ 1 ใช้ภาษาที่สุภาพและเหมาะสม ไม่ใช้คำหยาบ ล้อเลียนหรือด่าทอผู้อื่น ใช้ภาษาที่ถูกต้องตามหลักพจนานุกรมและเหมาะสมกับคู่สนทนา ข้อที่ 2 ไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม ไม่เผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย ไม่เผยแพร่ภาพหรือวิดีโอลามก อนาจารที่ส่งผลให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย ข้อที่ 3 เคารพสิทธิ์และข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น ไม่ใช้งานหรือเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น ไม่อ่านข้อความหรืออีเมลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ถ้าต้องการนำข้อมูลไปเผยแพร่ต่อ จะต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มาค่ะ เด็กๆกลับไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนเรื่องอินเทอร์เน็ตในวันนี้ด้วยนะคะ ครูมีกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณให้นักเรียนได้ทำหลังจบเนื้อหาค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนได้ทำกิจกรรมฝึกทักษะด้วยความเข้าใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ